อย่างที่เกริ่นไปในช่วงแรกนะครับว่าเรายังอยู่กับท่านผอเสกสรรอยู่นะครับท่านผอครับและในส่วนของสถานที่ที่ให้บริการเนี่ยครับทางศวชมสธนครนายกเองเนี่ยไปใช้สถานที่ไหนบ้างครับผม
ครับเดิมนะครับเราจะใช้ ขอใช้บริการที่ห้องสมุดประชาชนครับก็ซึ่งได้รับการอนุเคราะห์มาอย่างดีตลอดมาครับแต่ตอนนี้นะครับในในจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเราจะขอใช้บริการที่โรงเรียนปราจีนครับก็คือคือตอนนี้คือห้องสมุดมีการปรับปรุงก็เลยขอความอนุเคราะห์มาใช้ที่โรงเรียนครับ
อืม ครับผม
ส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดสระบุรีเราก็ยังขอใช้บริการที่ห้องสมุดครับก็ เราก็จะมีการประชาสัมพันธ์ว่าเราจะไปวันไหนแต่เราจะไปประจำทุกเสาร์อาทิตย์ก็คือเราก็จะ ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์นี่แหละครับบางครั้งนักศึกษาก็จะ ไลน์เข้ามาถามก่อนติดต่อก่อนครับก็คือเราก็จะออกไปให้บริการสำหรับส่วนการบริการเนี่ยครับก็แน่นอนครับคือก็เน้นในเรื่องของการลงทะเบียนการรับสมัครนักศึกษาใหม่การแนะแนวการศึกษาแล้วเราก็เสริมในเรื่องของ การใช้เทคโนโลยีด้วยครับคือเพราะว่าตอนนี้มหาวิทยาลัยก็จะกำลังจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีซึ่งตรงนี้เราก็ให้บุคลากรของเราเนี่ย ให้คำแนะนำให้ความรู้เพื่อที่จะลดขั้นตอนในการเดินทางต่อไปสำหรับส่วนประชาชนทั่วไปหรือว่าองค์กรนะครับ ผู้สนใจสมัครนะครับก็คือคือผมก็จะใช้วิธีการทางสื่อสังคมออนไลน์นะครับใช้เทคโนโลยีก็อาจจะให้เขามากรอกแบบฟอร์มไว้ก่อนแบบฟอร์มออนไลน์ว่าเราสนใจอะไรอะไรสนใจเรียนสาขาไหนหรือว่าในอนาคตจะต้องการ ทำอาชีพอะไรก็คือให้กรอกข้อมูลทิ้งไว้หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะให้นักแนะแนวของเราหรือบุคลากรของเราเนี่ยครับโทรไปให้คำปรึกษา ถ้านักศึกษาตัดสินใจแต่อาจจะไม่สะดวกในเรื่องของการเดินทางเข้ามาศูนย์เพราะว่านักศึกษาบางคนก็ไม่มีรถยนต์ส่วนตัวใช่ไหมครับก็อาจจะมีการนัดหมายแล้วก็ไปรับสมัครนอกสถานที่ให้เลยส่วนในเรื่องขององค์กรนะครับ บางหน่วยงานเรา กำลังจะมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู อยู่ครับอย่างในกลุ่มผมขอขออนุญาตยกตัวอย่างในกลุ่มกลุ่มวิทยาลัยอาชีพแล้วกันนะครับก็ ก็บางสถาบันบางวิทยาลัยการอาชีพเนี่ยเราก็มองว่า เราควรจะมีภารกิจหรือว่าข้อตกลงทางวิชาการร่วมกันโดยโดยนักศึกษาอาจจะหลังจากจบการศึกษาในปวช ปวส ออกไปแล้ว เขาอาจจะไปทำงานซึ่งมสธของเราเนี่ยเรามองว่าเราสามารถยืดหยุ่นในเรื่องของเวลาได้อาจจะยกตัวอย่างอย่างวิชาชีพช่างครับอาจช่างยนต์ช่างไฟฟ้าก็อาจจะมาเรียนสาขาวิธีวิธีการจัดการอุตสาหกรรมกับเราได้ก็คือเรียนเสริมไปซึ่งตรงนี้เราเป็นการสร้างความร่วมมือกับสถาบันในในสถานศึกษาด้วยกันครับซึ่งต่อไปในอนาคตเนี่ยครับก็อาจจะมีหน่วยงานอื่นที่ที่เราจะทำร่วมกันครับก็เป็นจุดเริ่มต้นครับ
ครับ ในส่วนของบริการของศวชมสธนครนายกเองนะครับในส่วนของการให้บริการด้านนอกศวชเองนะครับมีทั้งในส่วนของ ประชาชนทั่วไปนะครับนักศึกษาเองและก็องค์กรต่างๆนะครับที่ทางมสธเองเนี่ยเราได้ทำ เอ็ม โอ ยู ไว้ด้วยนะครับและอย่างนี้ครับที่เรามีพื้นที่บริการสี่จังหวัดเนี่ยครับในส่วนของอุปสรรคต่างๆในการทำงานเนี่ยมีบ้างไหมครับผม
ในในส่วนของอุปสรรคครับแน่นอนครับอย่างอย่างที่ผ่านมาครับก็จะเห็นได้ว่า สถานการณ์ในเรื่องของโรคระบาดเนี่ยครับเรื่องของโควิด
ครับ
สิบเก้า เนี่ยครับมันก็มีผลในเรื่องของการทำงานเพราะว่าบางจังหวัดเนี่ย มีมาตรการที่แตกต่างอาจจะควบคุมหรือไม่ควบคุมแต่แต่ช่วงนี้พอมาตรการผ่อนคลายเนี่ยทางเราก็เดินหน้าภารกิจอย่างเต็มที่ครับ
ทีนี้อยากให้ท่านผอ.นะครับฝากนะครับถึงคุณผู้ชมนะครับหรือว่านักศึกษาของเราเนี่ยครับที่จะต้องการเข้ามาที่ศวชมสธนครนายกเองนะครับหรือว่าในส่วนกลางเองหรือว่าในส่วนของประชาชนทั่วไปที่กำลังลังเลว่าจะเลือกเรียนกับมสธของเราดีไหมนะครับในเมื่อของเราเนี่ยเป็นระบบการศึกษาทางไกลบางท่านอาจจะยังกังวลว่าจะต้องเรียนยังไงนะครับ
ในส่วนของมสธนะครับผมขอขออนุญาตพูดถึงในในภาพรวมของมหาวิทยาลัยเราเลยนะครับทางทางมสธเราเนี่ยมีการเรียนแบบระบบการศึกษาทางไกลครับคือเรียนรู้ด้วยตนเองครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดแข็งของเราครับก็คือ ไม่ว่าจะกลุ่มวัยอายุเท่าไหร่ประกอบอาชีพอะไรวุฒิการศึกษาไม่มีคือมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเราเปิดโอกาสในเรื่องของการศึกษาให้และเดิมเนี่ยจากที่เราจะต้องอ่านหนังสือแล้วก็ไปสอบอย่างเดียวใช่ไหมครับทางมสธของเราเนี่ยมีแผนการศึกษาที่เขาเรียกว่ากหนึ่งกสองกสามซึ่งเป็นการเรียนแบบผสมผสานหรือว่าเป็นการเรียนแบบเผชิญหน้าทางออนไลน์ครับซึ่งตรงนี้ครับ ช่วยในเรื่องของพัฒนาให้นักศึกษาเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างมากโดยเวลาเรียนเนี่ยจะไม่กระทบกับเวลาการทำงานเลยครับแล้วก็มาตรฐานการศึกษาของเราเนี่ยที่มีมาอย่างยาวนานนะครับเราเราเชื่อว่าบัณฑิตของเรามีคุณภาพครับ ส่วนในเรื่องของการบริการครับคือไม่ไม่ต้องห่วงนะครับทางทางส่วนของศวชมสธนครนายกและก็ศวชอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดต่างๆเนี่ยเรายินดีให้บริการทุกท่านอยู่แล้วครับที่ที่สนใจครับขอให้เชื่อมั่นแล้วก็ติดต่อมาครับเราเรามีตั้งหลากหลายสาขาวิชาครับแล้วก็หลายแขนงวิชาลองลองลองเลือกแล้วก็ลองสนใจหาข้อมูลดูแล้วก็สามารถติดต่อได้เลยแม้ว่ากระทั่งผมเนี่ยก็ติดต่อได้ครับโทรหาโทรหาผมได้เลยโทรหาผอ.ได้เลยหรือว่าอะไรได้เลยเราเรายินดีที่จะให้บริการแล้วก็ อยากจะให้ทุกคนประสบความสำเร็จครับ
ก็ในส่วนนี้นะครับสำหรับผู้สนใจนะครับหรือว่านักศึกษาท่านใดนะครับที่มีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการเรียนนะครับการศึกษาหรือว่าจะทำยังไงนะมีปัญหาว่าเรียนยังไงจะให้ประสบความสำเร็จนะครับสามารถติดต่อได้นะครับที่ฝ่ายแนะแนวการศึกษาเลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด หก สาม หนึ่ง เจ็ด นะครับย้ำเบอร์โทรกันอีกทีนะครับที่ ศูนย์ สอง ห้า ศู ศูนย์สี่ เจ็ดหกสามหนึ่ง เจ็ด นะครับสำหรับในวันนี้นะครับเราก็ได้พูดคุยกันในเรื่องของบริการต่างๆนะครับของศวชมสธนครนายกเองนะครับแล้วก็ในส่วนของห้องสมุดนะครับที่เราได้พูดคุยกันไปแล้วนะครับในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเสกสรรอามัดมนตรีนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิทยาพัฒนาและชุมชนสัมพันธ์นะครับมสธนครนายกได้นะครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ในช่วงหน้านะครับของฝากจากแนะแนวนะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของชมรมนักศึกษามสธนครนายกนะครับว่ามีภารกิจมีบทบาทหน้าที่อย่างไรบ้างนะครับแล้วจะช่วยเหลือนักศึกษาหรือว่าเพื่อนๆนักศึกษาอย่างไรบ้างที่จะทำให้เรียนได้อย่างประสบความสำเร็จกับมสธของเรานะครับติดตามรับชมได้เลยครับ